ว่ามีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระสยามเทวาธิราช ไพ่ขึ้นเป็นหมอชีวกโกมารภัจ ไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่นะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงของพลังงานของการ สร้าง จิตใจตัวคุณให้มัน ออกจากความทุกข์ออกจากสิ่งที่มันกังวลใจไปให้ได้ ไพ่ขึ้นพระสยามเทวราชคือมันเหมือนเวลาคุณทำอะไรก็ตามมันต้องมีการตั้งเป้าหมายให้เกิดความชัดเจน และการที่คุณจะออกจากความทุกข์ความไม่ ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องนั่งคิดมากเลยมันคือต้องเกิดจากความจริงจัง เกิดจากการวางแผน เกิดจากการบริหารการจัดการเรื่องทุกเรื่องสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความสำเร็จนะไพ่คือเป็นหมอชีวโกมารพัฒน์บ่งบอกเรื่องของสุขภาพบ่งบอกในเรื่องของการรักษาเยียวยาทั้งจิตใจทั้งความรู้สึกทั้งเรื่องสุขภาพทางกายทุกอย่างมันคือเรื่องของการที่คุณต้องดูแลตัวเองให้มันดีขึ้นเออทุกอย่างมันไม่ใช่ว่ามัน ไม่สามารถจัดการได้มันจัดการได้นะมันคือการที่คุณต้องค่อยๆจัดการให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมากกว่าและไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่ในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของพลังงานที่คุณได้เจอคนหลากหลายนะเป็นเรื่องของการที่คุณเองสร้างเสน่ห์ให้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะเป็นที่รักของผู้คนคนรอบข้างหรือการให้ความเมตตากับคนรอบข้างจะหนุนนำให้คุณนะเกิดความสำเร็จมากขึ้นรวมไปถึงในช่วงนี้ให้คุณไปไหว้พญานาคนะที่วัดโพธิ์ทองจังหวัดกรุงเทพหรือวัดดอนขนาบจังหวัดนครปฐมนะให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านหนุนนำช่วยเหลือให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขมีความสงบนะครับมีความสมหวังในดังที่คุณต้องการด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ